ตอนนี้ ก็เวลา เกือบ 2-3 โมงแล้วครับ เห็ดก็ไม่ได้ ก็เชิญกินข้าวด้วยกันนะครับ อาหารมื้อนี้ก็ มีข้าวมีแกงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย นี่นะครับ เดินมาตกชั่วโมงได้เห็ดอยู่ดอกเดียวนะครับนี่นะดอกแค่นี้ดูนะครับดอกเดียวเท่านั้น นอกนั้นเน่าหมด เดี๋ยวจะเข้าไปต่ออีกสักพักหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ go home นะครับ tomorrow เอากินข้าวกันด้วยกัน ไอ้สอง โอ้โห เดินกันมา3ลูกเขาแล้วตอนนี้ เห็ดได้หน่อยเดียวนะครับคนละถุงละถุง
คนละทุ่ง
ตุ่มเราไม่เอาเราคัดทิ้งเอาเฉพาะเห็ดบานนะครับ
เอาเฉพาะมันบาน
พี่น้องชาวเพจอยากได้ก็ติดตามมาได้เลยครับ ตอนนี้อยู่กลางหุบเขานะครับ
ถ่ายคนหินด้วย
นี่นะครับหินนะครับ ก้อนเบลเลอร์เบล่านะครับอย่ามองผิดนะครับ อย่ามองการเป็นอื่นนะครับ <laughs> ตอนนี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็อยู่นี่ครับดูขนาดโคนต้นนี้ครับ เขาคันเขาครับถูนู่นยันยอดไม้นะครับ ดูเอาละครับ นี่ครับสภาพสมาชิกเห็ดโคนนะครับมาพักแล้ว เหนื่อยนะครับ พักบรรยากาศดีๆครับ น้ำออกมาจากหินนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
พวงมาลัยก็มีนะครับ
น้ำอย่างดีนะครับ
พวงมาลัยก็มี
นี่ครับตอนนี้ก็เสียงกงแกงกงแกงกับเสียงงัวนะครับตอนนี้ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ น้ำใสไหลลิน เห็ดได้คนละถุงพอแล้วนะครับ ไม่อยากได้เยอะ รอให้มันบานก่อนนะครับ เห็ดตุ่มเราไม่เอาเลยนะครับพี่น้อง น้ำเย็นดีน้ำพุเนี่ย
เคยไหนก็ใต้แรงๆก้นๆยังเอาไปกิน
น้ำที่ออกมาจากหินนะครับ
ความคิดตม
ใส่ปิ๊ง
รถเราปุ๊บปุ๊บแดง โน่นลึกไปตรงโน้น โอ้โหตื้นๆดีกว่า แต่คันเบ็ด
โอ้น้ำ
ช่วงโน้นการใช้ข้าวนี่ไง
น้ำแดงลง ปากช่องลำค่าแข็ง แต่แดงเนี่ยแบบฝนข้างบนมันดีอะ
ก็ ไอ้ยิ้วกับว่าตกไอ้ทอดไอ้กระมังยกไปขึ้นง่าย โอ้ยไปดิ เดินไปก็ มันนักว่า
เอก
ทอดข้าวนั่นไปช่องข้าวนั่นป่ะอยู่ระหว่างช่องข้าวนั่นพอดีไงช่องข้าว
อืม
ไม่ได้คัดยาจริงๆซัดตะไว
เอาแล้วน้ำ คุณ
ผมออกมา
อ่า กดเนี่ยใช้ได้เลย
นี่ใช้ได้แพง
ตัวรุ่นนี้
ให้มันได้อย่างนี้ดิ มันไอ้ที่เขาไอ้ที่เยื่อเยอะเลยมันต้องลำบาก
อืม
มันต้องไม่ต้องเยื่อ <laughs> อย่ากินปลากดนะ
เออ
<laughs> ใช่ไหม ที่ไอ้กดไอ้ตังแน่ หาเรื่องกินหยุด จบข้าว มุ้งว่างไอ้เนี้ยมุ้งว่างไอ้นี่มาก แล้วก็คือเราก็บอกว่ามุ้งว่างไอ้เราจม ถ้าเราจมไม่ได้ก็หมด ไอ้เราเนี่ยนิ่ง ขวดนิ่งถ้าติดมันก็ต้องจม ปลาขนาดตัวเล็ก ต้อง4 โล 5 โล2-3 โลเพื่อจะไปกิน
นกยุงไม่ออกเลยวันนี้ โอ้ใช้มันไอ้ไส้มันจะลงมากินหนำมั้ย แม่สมบูรณ์จริงๆเสื้อก็มี ลิงเป็นฟู่ โอ้รุ่นเนี้ยทอดก็ดีแกงซับนกก็ดี
ทอด
ใส่ใบยี่หร่านะ โอ้หอม
ทอดกรอบทอด
นี่แสดงฝนข้างบนเนี่ยตกดีนะปากลำข้าแข็งนี่วะนะ ก็นำคุณตลอดเลย ฝนทั้งอุทัยทั้งตากคงตกดี
นิ่งดีกว่าล้างน้ำไหลไอ้นิ่งบ้านเราที่ดูแพงก็น้ำไม่ไหลนะ ดูใช่ไหม หนักที่ ไป
ล้อยังห่วยเค
ไปโทษ ลองไปน้ำใส่ดีกว่า
น้ำไส้นะจะดีกว่าแต่มัน เรียกว่าน้ำคุ้นนะมานานแล้ว
นี่เงี้ยงมันนะดูเนี่ย
ฮะ
เงี้ยงมันกินนะดูเนี่ยเงี้ยง จะต้องระวังดี ตัวใหญ่อะตีตายอะ ไม่ตายเงี้ยงมันนะ ไปเนี่ยใบไม้ทำแล้วก็ซอย แล้วก็ทอดเค็ม
กับข้าวเลือเฟือเลือเฟือเลยเสบียงเต็มตู้ยังก็อยู่แวไทย
ดูไปดิ หมดทุกอย่าง ซื้ออะไร
โอ้โหสารพัด
ซื้อไปแล้วราคาเองไม่มีไปไหนจ่ายตังค์แล้วของ มันดูต้องล้าง ใหญ่แค่ไหนล่ะไม่มีใหญ่ใหญ่ เราตะคัดใหญ่อะ ถ้าเกิดจับตะคัดรู้เลย ใหญ่ไม่ใหญ่ติดไม่ติด ติดใหญ่ไม่ใหญ่รู้ เพราะว่ามันดิ้น เบ็ดอีกอย่าง เบ็ดติด ปูมดิ้นใหญ่ๆจะเข้าไปใกล้มันนะ ปล่อยเลย
นี่ครับสภาพข้ามห้วย รถกันไหนข้ามไม่ได้ก็รถเสียกันมั่งก็มีนะครับ อันนี้รถเสียที่ไปไม่ได้ก็เสียกันอีกแล้วต้องช่วยซ่อม <laughs> เส้นทางก็โหดหาโหดเละเทะ นี่ครับดูครับทีมงานหาเห็ด ข้ามกันไปข้ามกันมาเลยครับห้วยเยอะจริงๆ
ไปเลยห้ามไปเลยรอได้ไปเลยไปเลย
นี่ครับวิธียกรถข้ามห้วยดูนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับนี่นะครับ ท่านที่ไม่เคยเห็นก็ดูนะครับ ใครที่อยากจะมาก็เตรียมตัวให้พร้อมดูเอา <laughs> เอาไม้คาดล้อยกข้ามห้วยนะครับ
ถ่ายหน่อย
นี่พรานนะครับพาหลงตลอด <laughs> เห็ดก็ไม่ได้ <laughs> เนี่ยความยากลำบากของการหาเห็ดดูนะ
เอาออกมาให้หมดเลย
ลุนกันมั้งจุงกันมั้ง กว่าจะได้เห็ด
เอาออกมาให้หมดเลย
โอ้โห
<laughs> เอาพึ่งได้กี่โล
นี่นะครับเห็ดที่เราหานะเต็มถังนะครับนี่เห็ดมากมาย นี่ครับ ดูเสบียงของเราเห็ดเนี่ย ทุ่งมาตะย่อ2 วันกับ1 คืน ใส่ถังมากมายนะครับ มือใหม่หาเห็ดถ้าอยากมาได้ทุ่งมัสย่อ มาได้ทุกที่ แต่ลำบากนิดหน่อย ดูครับเพราะมีน้ำห้วย12 13ข้าม ดูครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่จะเจอเห็ดหรือไม่เห็ดอีกเรื่องหนึ่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ มึงมาคนเดียวอ่ะ
นี่นะครับความพยายาม ของเจ้าหน้าที่กว่าจะถึงฐานนะครับ เหนื่อย หอบ เปียกนะครับนี่ครับอยู่ฐานดูนะครับ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่กว่าจะถึงฐานนี่ลำบากมากมายนะครับ บานๆ สวัสดีพี่น้องชาวเพจวันนี้ เข้าทุ่งมัสยออีกแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทาง ทีมงานหนองงูนะครับ ทางก็เละเทะนะครับตอนนี้ เราจะเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับเพจหนึ่ง ลังลุยอีกแล้ว ดูเส้นทางเอาเองนะครับ นี่ครับทุ่งมัสยอ นี่ก็กองไม้ทอดไม้สักอยู่นะครับทีมงานหาเห็ดมีรถมหาศาล วันนี้ก็วันที่20นะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงเช้านะครับ ดูครับทีมงานหาเห็ด เยอะแยะจริงๆ นี่ครับเพจ2นี่มอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับ นี่นะครับกองไม้ท่อน เยอะแยะหมด ตอนนี้คาดว่าแดดจะเปิดแล้วนะครับ ดูเส้นทางขลุกขลัก เดี๋ยวเพจ2ต่อ